อืม
งัวลงทางหน้ามิดซีรีอ่อนเอเล่
แม่กายน่ะ แม่กายน่ะ
บ่ฮู้เมื่อเลยมิดซีรี
โอ้
หมอคั้นแล้วบัดนี้ ว่าแม่น10กว่านาทีจั่งฟื้น
อืม
เลาก็ฟื้นขึ้นมาแล้วก็ นั่นฟื้นขึ้นมาจำหยังบ่ได้ก็ว่า อั่นว่าเจ้าของบ่ได้
เป็นหยัง
ลงจากเตียงจักเที่ยพะนะ
อืม
ตั้งแต่ไปยืนอยู่อันนั้นหมอเขาสิย้ายไปเตียงที่ 28เออ
จ้ะ
บัดนี้เอาไปมาเลยบ่ได้ไปบัดนี้มาบัดนี้ยามเช้ามาหมอก็มาตรวจหมอใหญ่มาตรวจก็ว่า เลาเป็นไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่
อืม
บัดนี้ อั่นเลาก็ติดคนเป็นหลายเดะบ่แม่นว่าเป็นแต่เรา
อืม
เป็นแทบทุกคนมันแฮ่งบ่อันตรายดอก อยู่ในโรงบาลนี่แทบทุกคนเลยเดี๋ยวนี้เขาสิปิดเขาสิบ่ให้คนนอกเข้านอกจากญาติพี่น้อง
จ้ะ
ไปมื้อนั้นก็เข้ายาก
แม่กายออกมาไปนี่
ออกมาแล้วนอนอยู่ต้องเปิดแอร์
เป็นจั่งใดคะ
เปิดแอร์ให้นอน
อาการเลา
นอนพักผ่อน
เลาก็ให้เลาพักผ่อนฟื้นซะก่อนจั่ง
การดีขึ้นแล้วแม่นบ่
นั่น เอออาการเลาก็ นะเลาอ่อนเพลียคือว่าล่ะ
พักผ่อนบ่เพียงพอนอนน้อย
แม่นเลาพักผ่อนแม่นเลาพักผ่อนบ่เพียงพอ
อา FC เพิ่นสิว่าแม่นแล้ว
ก็ FC ก็โทรมาโทรมาก็บอกว่าแม่กายบ่
โอ้อั่น
อั่น
อืม
บ่สบาย มื้อวานนี้บ่าวก็เข้าไปอยู่ก็อ้ายบ่าวก็บอกทางอั่นไอ้นั่นอยู่ว่า ไอ้แม่กายเดี๋ยวนี้เลาบ่สบายเลาวูบแล้วก็ พักผ่อนบ่เพียงพอ ก็ฝากบอก FC ให้นำแหน่เพิ่นก็เลยลงไปก็ FC เพิ่นก็โทรมาถามทุกมื้อทุกมื้อถามจนอั่นโทรมาให้ว่าบ่ขาดสายเดี๋ยวนี้ยังโทรอยู่นี่ยังบ่ทันได้อันนั้นอยู่นี่เดี๋ยวนี้ยังโทรอยู่
อืม
แต่ว่าพอ
FC ก็เป็นห่วงคือกัน
แม่น แม่นเทิงญาติเทิงพี่เทิงน้องมา ขนาดอยู่หั้นก็ยัง ขนาดอยู่หั้นยังอั่น <coughs> ไปมื้อแรก ไปมื้อแรกอันนั้นไปบอกเขาเจ้า อั่นเขาเจ้ามาขายเขาเจ้าอันนั้นอัน ตำลาวเนาะเขาเจ้าบอกเขาเจ้าว่า ตำลาว ตำลาวเท่าใดครกเท่าใดล่ะยาย อั่น เลาว่า ครกละ90บาท <laughs> ยามกลางคืนมา ยามกลางคืนมา <coughs> ตำลาวครกละ90บาทอีหลี <laughs> ได้หัวหัว บัดมื้อสิออกมามื้อวาน มื้อวานยามแลง สิออกแล้วพยาบาลมันถามว่า อั่นแม่แม่กายบ่แม่น แม่ยายกาย บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าเอากระดาษเขียนเบอร์โทรไว้ให้หนูแหน่เด้อ
พยาบาลน่ะ
เลา เออเลาก็ว่า <chuckles> เลาว่าตำลาว ตำลาวครกละ449บาท <laughs>
ได้ออก 44 จ้อย
เลขหัวไปอยู่ไสกัน ขนาดอยู่โรงบาล เลาก็เว้าเดะ บอกว่า โอ้ย นอนแหน่เฒ่าเด้อ ซั้นดอกว่า เจ้าก็พักผ่อนแหน่ เจ้านั่น ไปอยู่โรงบาลก็ เลาก็ฝันว่า <laughs> เลาจับกบได้สองตัว เลาก็เลยว่า 449 เออ ว่าจับกบได้สองตัว เลยเขียนให้เขาเจ้า เขาเจ้าก็เอาไปใส่ตำลาว บ่แม่นเขาเจ้าได้อยู่บ่มื้อคืน
449
แม่น
เจ้าไปใส่ตำลาวมันก็ได้
เออ แต่ว่าไอ้ตัวนี้เลาก็บ่ทันได้ให้ดอก เลาบอกว่าได้เอาโทรศัพท์หนีจากว่าซื่อต่อไป ได้เอาโทรศัพท์ออกมาข้างนอกเบิด คันอยู่ในหั้นบ่ได้ ลาวได้ยินเสียงลาวสิรับ เออ ลาวสิรับ
ตอนนี้แม่กายลาวออกมาแล้วบอก กุญแจรถปาติ๊กเนี่ย
อิหยัง
กุญแจรถเฮาปาติ๊กเนี่ย
กุญแจรถบ่อยู่นำพ่อเด้ อยู่ไสบุนี่ พ่อติ๊กมาฮอดไสแล้ว เอา คือนั่น กุญแจรถอยู่ไสล่ะ เดี๋ยวก่อน
จะไปหาพี่ปากทางนี่บ่
เออ อยู่ปากทางนี่ หากุญแจรถไสวะ เดี๋ยวก่อนนะครับ
จ้า
ไปมึงห้ามเอารถไปเลาะไสเด้อ
สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านนะคะ มื้อนี้มาบ้านพ่อโสแม่กายเนาะค่ะ แม่กายเพิ่งออกโรงพยาบาล แต่ว่าพักฟื้นอยู่ในห้องนะคะ เพิ่นบ่ได้ออกมาคุยนำเด้อ มื้อนี้ทางแอดมินนะคะ หลายๆ ช่องกะนำนะคะ ผลไม้นมเนาะค่ะ มาเยี่ยมนะคะ หลังจากที่รู้ว่าแม่กายเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ออกโรงพยาบาลมาเนาะค่ะ ก็บ่ได้มารบกวนนะคะ แม่กายเพิ่นพักผ่อนอยู่ในบ้าน กะพ่อโสเพิ่นมาเว้านำเนาะค่ะ กะ
บ่ต้องเป็นห่วงดอก ลาวก็อันตื่นขึ้นแน่นั่นล่ะ คือแต่ว่าร่างกายลาวอ่อนแอ
ให้ลาวพักผ่อนก่อนนะพ่อเนาะ
แม่นครับ ร่างกายลาวอ่อนแออยู่เดี๋ยวนี้ แต่ก็บ่ทันอยากให้ลาวมานั่ง ลาวนั่ง นั่งลาวก็นั่งบ่ได้คือเก่า ลาววิน
แต่ว่าลาวกินข้าวแล้วแม่นบ่พ่อ กินข้าว
บ่ เที่ยงแล้วเนาะ ลาวเป็นไอ้แคลเซียมลาวต่ำ หมอก็ให้รักษาให้นั่นอยู่ ก็พ่อโสก็บ่ได้หลับได้นอนคือกันเฝ้าลาวเบิดคืน
จ้ะ จ้ะ
ยังคือเบิ่งเฝ้าลาวเบิดคืนแล้วฝัน พ่อโสฝันว่าเอาลาวออกจากโรงพยาบาลมา มาฮอดบ้านโนนหนองบัว จักพ่อโสลงไปหยังก็บ่รู้จัก กลับคืนมาเขาลักแม่กายกับรถเอาไปออดลอด จักไปทางใด
ลักเอาแม่กาย
เออ ลักลาวไป ลาวจักไปทางใด บัดนี้ก็เลยมาเบิ่งโทรศัพท์ว่าสิแจ้งอันเจ้าบ้านแม่นบ่ บัดนี้มาเห็นว่าเขาเอาลาวไปถิ่มไว้กลางป่าทางใดก็บ่รู้จัก เออ มันด้วยความอ่อนเพลียเว้าซื่อเถาะ
ค่ะ
พ่อโสบ่ได้นอนบ่ได้หลับได้นอนเนาะ2คืน เฝ้าอยู่หั้น
อันนี้ฝันอยู่บ้านหรือว่าฝันอยู่โรงพยาบาลพ่อ
ฝันอยู่โรงบาล
อืม
อืมฝันอยู่โรงบาล ว่ารถคัน นี้ล่ะคันใหญ่นี่ล่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลย อั่น นั่นมา บัดว่ายามมื้อเช้ามาอีก ยามมื้อเช้ามาอีก อั่น กำลังนอนนอนกำลังสิลุกอยู่ประมาณกำลังสิตื่นแล้วล่ะ ฝันว่าอันนั้น ฝันว่าพ่อเฮฮากับอันไอ้รันมณีมาปลุกแต่เช้าพะนะเข้าไปปลุกอยู่ในห้องพู้นน่ะเบิ่งดูเป็นบ้าฝัน
อืม
ฝันแล้วแล้วบัดนี้ลุกขึ้นมามานึ่งข้าว อั่นพอทันได้ว่าลุกออกห้องซ้ำ พ่อเฮฮาโทรมาพอดี
โทรมาอีหลี
แม่น
เอ้าฝันเป็นจริงต้น
สายแรก
บ่ได้มาแต่ว่าโทรมา
สายแรกเลยล่ะ
จ้ะ
โทรหลายเทื่ออยู่พอโทรบ่รับจักเทื่อค่ะ
เออ บ่ บ่แม่นแต่ตอนตี 5นี่แหมรึเท่าใดรึ6โมงรึตี 5รึ6โมง ตอน อันแนวความเพลียเนาะ
จ้ะ
ฝันว่าเพิ่นไปเปิดประตูเพิ่นเลยว่าเป็นจั่งใดแม่กายพะนะ อั่นคือว่าบ่มีแรงพะนะ เอ้าป๊าดโธ่คือมาหลายคือมาแต่เช้าแท้คือมาแต่อันนั้นแท้พะนะ
ฝัน ฝันเป็นจริงเนาะ
เออฝันบัดนี้ลุกขึ้นมาว่าแม่นอีหลีเอ้าคือบ่มีจักคนลุกขึ้นมาทันได้โดนนั่นได้ยินแต่เสียงโทรศัพท์มาเอ้า <coughs> ปานนั้น ปานนั้นนั่นเนาะปานจับไสเนาะฝันก็ได้
อืม ฝันเป็นจริง
ฝันว่ามาเนาะทันโดนมา ตอนแรกตื่นขึ้นมาว่าแม่นเพิ่นมาอีหลี มาบ่มีจักคนทันโดนโทรศัพท์ก็ดัง
ค่ะก็ แต่ว่าตอนนี้สุขภาพร่างกายของแม่กาย เป็นจั่งใดก็พ่อ
เลาก็ซื่นอยู่ดอกเลาก็กำลังซื่นล่ะเพราะว่าเลาก็กินหยังบ่ได้เลากินได้แต่ไข่
อืมแต่ว่า
ไข่เท่านั้น
หมอให้กินไข่บ่
เพราะ แม่นเลาเป็น ค่าไตเลา สูงค่าไตเลาเป็นไต ขั้นห้าแล้วล่ะแต่หมอเพิ่นเว้านะแต่ว่ามีโอกาสสิได้คันบ่นั่นก็
สิได้ฟอกบ่
คันฟอก คันฟอกก็ต้องปรึกษากันกับลูกกับเต้ากับ คันฟอกก็จักผู้ใดสิเบิ่งเลาเดะบัดนี้
แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นอยู่เนาะ
<coughs> ต่างคนต่างทำมาหากิน <coughs> ก็รักษาอยู่บ้านก็ คือลูกคือหลานเขารักษานั่นล่ะ
ค่ะ
ให้ก็ให้กินไข่ ไข่มื้อละหกห้าห้าหกตามที่หมอแนะนำล่ะกินไข่กินไข่แล้วก็กินจืดบ่ให้กินน้ำปลาบ่ให้กินพริกผงชูรส
ตามที่หมอแนะนำเนาะ จ้ะ
บ่ให้กินเค็ม
อิหยังบ่ได้กินบ่ได้กิน
ค่ะ
คันรักษาได้ก็อยู่ได้โดน ไตมันก็สิกลับคืนมาดีคือเก่า
มื้อนี้แวะมาเยี่ยมเนาะค่ะนี่เด้อจ้าพ่ออันผลไม้บักส้มนมมา
ครับครับ
ฝากมานี่พ่อกับแม่กายจ้า
ค่ะ
ครับ
แอปเปิลนมค่ะค่ะ
ครับ ครับขอบใจหลายๆเด้ออันที่เป็นห่วงที่นั่น
จ้า
ก็มาอยู่มื้อหลังเลขออกก็มาอยู่เนาะพ่อเนาะแต่ว่าตื่นเช้ามาแม่เลาไปโรงบาลแม่นบ่ค่ะ
เออ แม่น เออแต่ว่าคันแนวทางนั้นคือจั่งอั่น ไอ้ เป็นอั่น เป็นเลขเป็นเบอร์เป็นหวยนี่ก็
บ่ทันใจมันบ่
บ่ทันได้ได้ก็รอให้แม่กายเพิ่นฟื้นก่อน
อ้าว
ก็คันได้ก็มีแต่นั่นล่ะที่เบอร์เพิ่นบอกว่าสิย้ายเบอร์ ไปเตียงที่28นั่นล่ะก็ลองเบิ่ง
อืม
เออ
เบอร์ใดพ่อเบอร์ใด
แต่ไปบ่ได้เอาไปมาบ่ได้ไปดอกเตียงเบอร์28เลาก็อยู่ห้องพิเศษเลานั่นล่ะ
ห้องพิเศษมีห้องเบอร์ห้องบ่พ่อ
ค่ะ
บ่
อืม
เพราะว่ามันเป็น
อ้าวคือได้ยินว่าเลาละเมอเว้าซั้นพ่อ
ก็เลาก็มือหลุดปากที่เลาอั่นบอกไปเพิ่นก็อันนั้นแหล้วก็เพิ่นก็ไปซื้ออั่นเพิ่นก็ไปเอาอั่นตำลาวแล้วนั่นเดะ
บ่ว่าก็บ่แน่เดะพ่อตัวใดจ้า
บ่
อืม ตำลาวเพิ่นก็ให้มื้อนั้นเพิ่นให้190 มันก็ออก690เนาะแม่นบ่
ค่ะ
จ้า
ค่ะ
จ้า
นั่นล่ะบัดมื้อคืนมื้อวานนี่ก่อนเลาสิออกเลาก็ว่าเลาฝันว่าจับกบน้อยเลาก็ตีเขาเจ้า อั่นอิหยังล่ะ
ตัวใดพ่อ
449บัดนี้มันก็ออกมื้อคืนอีกมันออกมื้อคืน44แม่นบ่
อืม จ้า
เออนั่นล่ะมันออก44เมื่อคืนนี่ล่ะ
แต่ว่าก็บ่แน่เดะมันอาจสิไปฮอดไทยบ่พ่อ
อืมก็บ่รู้แต่ว่าก็รู้แต่ว่าแฮ่งเพราะว่าแต่ว่าแฮ่งคันแม่นคือพ่อมั่นใจเลขตัวเก่า
ตก
คันมันบ่ออกงวดนี้งวดบ่ออกงวดว่างหั้นมันสิออกงวดนี้เพราะว่าคันงวดนี้เลาได้ซื้อได้จับได้บายงวดว่างหนึ่งเลาจับลอตเตอรี่ให้เดะ
ค่ะ
มันเลยบ่ออก
อืม
เลาจับลอตเตอรี่ให้พ่อ4ใบ
โอ้พอโซนยังเป็นห่วงสองเก้า
เออยังเป็นห่วงอยู่แล้วก็กับอีก 36น่ะเลาจับให้3ใบ
โอ้ที่พ่อได้ว่าพ่อถูกลอตเตอรี่ 36 3 ใบเนาะแม่กายจับให้แม่นบ่ค่ะ
อือ แม่นแม่น แม่น แม่น
แต่ว่าสำหรับแนวทางเบื้องต้นมื้อนี้พ่อว่าพ่อยังคิดนำ29อยู่เพราะว่าเห็นว่า36มันก็มาออกงวดว่างหนึ่งหั้นเนาะ
เออคิด แม่นครับแม่นครับมันบ่หนีดอกแต่ว่าคิดว่ามันบ่หนี29คันแม่นคือเขาบ่ยกอันนั้นไอ้ตัวหมุนหนี
ให้ตาม 29แม่นบ่เดี๋ยวนี้
อุปกรณ์เนาะ
นั่นอาจมันสิออก
จ้า
หลักหน่วยแหมพ่อ
แม่น
ยกไปเปลี่ยนเสยแหมตอนหมุนแหม
เออ ยก ยกก็ยกไปเบิดเนาะนึกว่ามันสิเฮ็ดคือจั่ง
แม่น
เปลี่ยนอันใหม่เสย
อั่น นึกว่ามันสิเฮ็ดคือจั่งไอ้ตอนนั้นไอ้งวดก่อน
เปลี่ยน
เออ
งวดก่อนยังว่า
ได้ติ
เอารูปที่มัน
เอาหน่วยมาเรียงเรียงเรียงใหม่แม่นบ่เรียงแล้วเอาใส่ไม้แล้วก็หมุนแม่นบ่
หลักหน่วยแปลกอยู่เดะเนาะ
จ้าแม่นพ่อ
อันนี้บ่หมุนเนาะยกไปเบิดแผงเนาะโอ๊ยตาย
อยู่
<laughs> ผู้ใดเขาก็สงสัยแต่ข้อนี้ล่ะ
เฮ็ดให้แต่เกิดข้อสงสัยติ
<chuckles> แม่น
อืม
เออ
แต่ว่าเสื้อพ่อเบอร์งามๆเนาะ 79
แน่
น้อง FC 79เด้อ
แต่ ว่าแฮ่งอันนั้นอัน โอปอเลาสิสังเกตแต่ใส่เสื้อนี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าคันใส่ตัวใดนี่มันมักสิออก
ฮะ
ค่ะ
โอ้
ใส่ตัวใด
วังหันก็อันอิหยังอะ <coughs> วังหันก็แม่นอันนั้น อิหยังก็2อันไอ้827บ่ว่า872บ่
287
เออ บ่แม่น
เสื้อบ่
728 บ่อันที่ว่าเบอร์นั้นมันเบอร์นั้น28บ่
เบอร์เสื้อบ่ อืม
อันนี้ 79บ่พ่อ
มัน จักก็บ่รู้
มื้อนี้ เลขหยังล่ะพี่น้อง แต่ว่า 29นะพ่อว่าต้องตาม
<chuckles> เออ
อืม
29ละมาแน่นอนแล้วตอนนี้
อืม อืม
แต่ว่าแม่หลุดปากเมื่อวานนี่ 449ที่พ่อ
เออ มื้อวานมันออกเลขรถคันนั้นอยู่นะรถคันจอด
เขาแล้วเขาแล้ว
ออกแท้ออกแท้พี่น้อง
<laughs>
มาแล้วมาแล้วของแท้
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
อา
เบอร์ใดล่ะ
อา
เบอร์หยังเนาะบานนี่
470บ่
หืม 470บ่
47 <chuckles>
บ่มีเบอร์
เออ
นี่พี่ทั้งพี่
พอโสที่ได้449ว่ามันเพิ่นละเมอแม่นบ่ครับเป็นในความฝันบ่ครับ
มี อันเพิ่นฝันเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นจับกบได้สองตัวก็เลยว่า
อืม มันตีจากความฝัน
กบเพิ่นว่ากบนี่ กบมันเป็นสี่เพิ่นว่า
ค่ะ
เออกบเป็นสี่กบสองตัวเป็นสี่สี่กบก็เก้าเลาว่าเลาก็เลยว่า
โอ้ สองตัวเลยสี่สองตัว
49 นั่นน่ะ
ไว้เป็น449
เออ ขนาดเราฝันเห็นอันนี้มันยังออกเนาะสองรอบสามรอบเห็นบ่
จ้ะ อันนี้คือเราฝันอยู่โรงพยาบาลนอนโรง
งวดต้นเออ
มันพัน
พยาบาลเนาะ
แม่น
มาออกเพื่อน
พ่อเนาะ
แม่น
บ้านแล้ววัดที่
แม่น
เออแต่ว่าเฮาก็ยาวได้เด้พ่อโส
แม่นมันก็คือจั่งงวดนั่นล่ะคือ994นั่นล่ะ
ค่ะ
มันก็ยังออกได้เนาะออก94แล้ว
แม่นเนาะ 994ยังออก
แม่น
เอาสรุปก็
449 กับ29
แม่น
เอาไปเป็นแนวทางก่อนเนาะ
ครับว่าเป็นเด่นแนวทางกันคันคือว่าคันเลาอั่น บอกพ่อโส จั่งใดพ่อโสก็สิอั่นเว้าสู่ฟังดอกมื้อใหม่เพราะว่า
จ้า
เลาก็บ่สะดวกนั่นเลาก็คือว่าล่ะเออ
จ้าให้เราพักผ่อนนั่นล่ะพ่อ
เดี๋ยวเลาสิติดไข้ว่างหั้นเลาติดไข้นี่คิดว่าเลาสิติดไข้นำอั่นนำไทเรานี่ล่ะ ผู้เพิ่นไข้มา
จ้า
เออนำไทเราที่เพิ่นไข้มานั่นล่ะ
อ่ะ
เออบ่ทันมาอยู่บ่ทันเห็นหน้าอยู่นี่
เอา
เออเออเออนำไทเราเนี่ยเออเออ
ก็บ่เป็นหยังดอกพ่อเดี๋ยวก็นั่นเนาะ
อันไทเราก็สะบับสะบอมคือกันที่มานำกันนั่น
มื้อนี้มีตัวใดนะก่อนพ่อโสที่เป็นเบื้องต้นครับ
พอโสฝากไว้เบื้องต้นเป็นตัวใดก่อนครับ
เออเบื้องต้นว่า
ครับผม
ก็มี92 82นั่นล่ะ82 92ก็คิดว่ามันสิออกแต่ว่ามันเลขมันยังโตเก่าอยู่อะ เพราะว่าบางหันมัน 2บางหันมัน287เนาะ แม่นบ่ รึ 872บางหัน
ค่ะ
นั่นล่ะ คิดว่ามันสิมาตัวนี้ล่ะ
กับความ
แต่สามตัวนี่ผมคิดว่าสิเป็น
เลขอัน
คำว่า892กับ8
449
ไอ้ 982
982
เรียน
สามตัวน่ะ
เรียน
982
กับ449 ไว้นำแน่
เป็นคือ 892นี่ล่ะ
เพราะว่าเรา
449
เราหลุดปากเมื่อวานนี่
อย่าลืมเด้อ
892
คิดว่าเป็นตัวนี้ล่ะคันแม่นมันมาเนาะ
อันสามตัว
คิดว่ามันสิยังสิมาอยู่ติ
คือมาตัวนี้แหละเนาะ FC ให้กำลังใจด้วยพี่น้องเด้อแม่กายเราก็บ่
ใครอยู่ดอกคันพ่อ
449นะ
คันพ่อโสเว้าก็คือจังบ่สิบ่เต็มง่ายดอกเบิ่งทรงคันแม่กายเว้าเลยเขาแฮงอั้นโลด
อันนี้เฮาพอได้เนาะพ่อเนาะ
เออเออ
อันนี้ก็
แต่ว่า
ทำไมอันนี้พอโสเว้าบ่เต็ม
เออ
ก็รอ
เออต้องรอ
คือเก่า
รอว่าแม่กายสิเว้าอีหยังสู่ฟังเท่านั้นล่ะ
รอเลขหลุดปากอีกเนาะ
เออรอ
เรา
ไปเป็นเบื้อง
ไข่นำบ่ทันได้นอนฝันปานใดไข่
เดี๋ยวเราพักผ่อน
เออแล้วก็อยู่หั่นล่ะก็เปิด
ค่ะ
เปิด
เราพักผ่อนรถพ่อ
อันออกมาข้างนอกบ่ได้ดอกมันร้อนยันแล้ววูบอีก เพราะว่า
แอดมินกับบ่ได้ว่าอยากให้เราออกมาดอกพ่อมาเยี่ยม
อยู่ ในห้องก็เปิดอันเปิดอันแอร์ให้เบิดมื้อเบิดเว็นมื้อนี่ค่าแอร์นี่ยันบ่โทรอยู่
ให้กำลังใจ
เป็นหยังจังสำบาย
เออดีอยู่มันผัดอันนั้นผัดอันติดแอร์ติดหยังไว้มันก็หน้าร้อนคือว่าเนาะเดือนเมษาเนาะ
เดี๋ยวต้องคอยเบิ่งตัวเลขให้ลงพิมพ์เพิ่นพิมพ์ก่อน
ครับ
รอสักครู่พี่น้องนะคะ
กล่องหลังกล่องหน้าอยู่
เลขเบื้องต้นเนาะ
ครับ
อัตโนมือเนาะ
อืม
โอ้ยมันเป็นกล่องเสียงมันคอย
สรุปเบื้องต้นก็คือ
โอปอก็จักเป็นจังไดโอปอก็หายแล้วไปบ่ว่าสิเข้าไปหาพ่ออยู่ในพุ่นหรือมันไปหาเศร้ากันอยู่ในพุ่นน่ะคันแม่นไปเขาก็บ่ให้เข้าเพราะว่าหยังที่
พอโสขออนุญาตครับจับ
คันบ่มีญาติอยู่ในหันเขาบ่ให้เข้าเลยเพราะว่า
มีญาติ
คนไข้หวัดใหญ่หลาย
ก็เลยหมุนแล้ว
แต่ขันน้ำมนต์นี่ต้องรออีกคือเก่ามาพ่อ
พอน้ำมนต์กับพุ่นล่ะวันที่15 15
พ่อโสยกขึ้น
15ตอนเย็นคือเก่า
ค่ะ
ก็ที่พุ่นล่ะประมาณพอโสกลับมาจากร้อยเอ็ดพุ่นล่ะติ
เพราะว่าพ่อโสไปร้อยเอ็ดวันที่ 14
แม่น 14
13 14บ่ค่ะ
แม่น
เห็นอยู่
คันผู้ใดสิไปม่วนนำก็ไป
เพราะว่าหมอลำจ้างไว้แล้วเนาะ
จ้างไว้แล้วจ้างหมอลำไว้30,000นี่ล่ะก็คือแนวทางก็คือว่าพ่อโสมั่นใจว่าเลขสองตัวมันสิอยู่คือเก่า
มันใจ
9282
ว่างหันมันเป็นอัน872เนาะแต่บัดมันพ่อโสก็เลยกลับว่ากลับเป็นอันไอ้287บัดนี้มันก็เลยมาอีหลีแต่ว่า จักสิว่าจั่งใดเนาะ ผู้เพิ่นเล่นไปเพิ่นก็เล่นหลายแล้วบัดนี้ ให้หลายเท่าใดแฮ่งจักว่าอันใดต่ออันใด
ค่อยหมุนมาได้เด้อพ่อโส
หมุนมาทางนี้นี่เด้อจ้า
พ่อโส เอาตรงๆ ให้จักเบิดนะ
นี่ครับ
เอาไปเป็นน้ำจิ้มเบื้องต้นไว้ก่อน
ก็แล้วว่าหาข้าวหาน้ำ
รอแม่กาย
แม่กายกินแล้วว่าสิกินข้าวแล้วว่าสินอนพักผ่อนเนี่ยเด้ เพราะก็เป็นเวิงๆ วางๆ เนี่ย มันบ่ใครได้นอน เมื่อคืนนอนปานตายมีจริงๆ
อ่ะ ขอให้คุณแม่กายหายไวเด้อครับเด้อ
เดี๋ยวให้เบิ่ง
เด้อ นี่ละ อันนี้คือเราฝัน เราฝันได้ตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
เขาเจ้าไปใส่ตำลาว
เมื่อวานนี้เนาะ
เออ ตำลาวก็ถืกตกมา 44 บาท
ก็บ่เห็น
เดี๋ยวให้เอาเบิ่งเอา
ให้สูบทั้งโรงพยาบาลที่จ้าพ่อ เมื่อวานนี้
หมอเพิ่นก็ถามอยู่ดอก เพราะว่ายังบ่ได้นั่น
เออ อยู่หั่น
คันเซาแล้วเจ้าก็ยกออก
แต่ว่าก็เขียนก็บอกอยู่ว่าเพิ่นผู้ใดนั่นก็
นั่นใส่อยู่บ่
เราก็
ไม่ใช่เหรอ
ก่อนสิมาเราเขียนอีหยังบุนี่ให้หมอก็ได้ พ่อก็บ่รู้จัก
เราเขียนอยู่บ่ แต่พ่อบ่เห็นบ่
บ่ เราเขียนแล้วก็วางไว้เตียง พ่อก็ข้าก็เก็บของ
เดี๋ยวเราสิเว้าสู่พ่อฟังดอกเนาะ ให้เราดีขึ้นมาจักหน่อยก่อน
ขอมาทางนี้นี่เด้อพ่อโส
เราเขียนไว้ อาจสิตัวเดียวกัน บ่จักตัวใดก็บ่รู้จัก เพราะว่าบ่เห็นนำเรา เราให้หมออยู่เมื่อวาน
เปิดกล้องเขามา
แม่กายหายเร็วๆ พ่อโสกะพักผ่อนหลายๆ เพราะว่าผู้ดูแลก็ต้องพักผ่อนนำ
แม่น นี่ล่ะ มีส่ำนี้ล่ะที่พ่อโส
ค่ะ
อันนี้เบื้องต้นเนาะพ่อโสเนาะ
แม่น
ต่องวด
เบื้องต้นก็อย่าเพิ่งไปทุ่มไปหนักปานใดเด้อจ้า
คันบ่ถืกกะนั่นพากันนั่นมานั่นว่าให้เราได้เด้อพี่น้องเอ้ย คันบ่มักก็ผ่านไป คันบ่มักก็ผ่านไป บ่ต้องคอมเมนต์มาหาเราอันนั้นอันนี้ก็ มันน่าเกลียดโพด เว้าก็ได้
จ้า
เออ มันน่าเกลียดโพด ความเว้าความจาก็ได้
ยามให้ถืกก็ว่าดีติ
ยามให้ถืกก็ว่าเราดี ยามบ่ถืกมา ยามบ่ถืกมาก็เว้าเราให้เราจังซั่นจังซี่ก็ เราต้องกรุณาอย่าเว้าให้หลาย
ความฝันเนาะพ่อเนาะ
แนวความฝัน คันบ่เชื่อก็ผ่าน บ่ต้องมาเว้าให้เราดอกเด้อ
แล้วบัดนี้ก็สามงวดติเนาะ งวดที่สี่ผู้นั้นเพิ่นอาจสิมาเห็นมาโตนซักพ่อ
แม่น
แต่ว่าผู้ที่เคยตามน่ะเพิ่นเข้าใจอยู่ เพิ่นว่าบ่ว่าพ่อ บ่ว่าแม่กาย
แม่น
แต่ว่าขันน้ำมนต์ยังเข้าอยู่เด้พ่อ
สิให้เป็นเขาทุกงวดทุกงวด มันบ่แม่นเทวดานี่คนเดินดิน
ค่ะ
ก็ มีแต่คนส่วนหลายมีแต่คนให้กำลังใจเราล่ะ
ค่ะแม่นอยู่
เราก็บ่เคยว่าไปเว้าไปว่าให้ผู้ใดดอกเราก็เว้าไปตามภาษาเราน่ะ
ตามเราฝันเราฝันจังไดเราก็เว้าของสั่นเนาะ
แม่น
โทรศัพท์ยึกๆแล้ว
อ่ะเดี๋ยวหันมาทางนี้อีกจังหน่อยค่ะ
อันนี้กันเว้านั่นก็เว้าให้เรานั่น
เอาก็ส่งกำลังใจให้แม่กายเด้อค่ะขอให้แม่กายหายไวๆนะคะ ขอบคุณ FC ที่อวยพรให้แม่กายเด้อ
แม่นครับ
นะคะ
ขอบคุณหลายๆเด้อผู้คนโทรมาตามข่าวตามข่าว
อาการเราก็ดีขึ้นแน่แล้วล่ะ
อาการเราดีขึ้นแน่ล่ะแต่ว่ายังก็
ให้เราพักผ่อนหลายๆเนาะ
ก็บ่อยากให้คนไปนั่นเล่าหลายปานใดเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันไข้หวัดใหญ่มัน
กับพันสิว่าเนาะ YouTube หายหน้าหายตาปันใดเนี่ยไปไสแบบ
แม่ผู้ลางคนแบบว่าคือบ่เห็นแม่กายลงแบบว่าเออขอโทษหลายๆเด้อแม่กายของเต้าออกโรงพยาบาลก็แม่กายบ่สำบายนั่นล่ะบอกเพิ่นไป
ประมาณนี้นะ อ่า
มาอยู่แอดมินแต่ละช่องมาอยู่แต่ว่าพ่อนะหมู่พ่อปิดแต่บัดนี้ก็เลยหูข่าวว่าอยู่โรงพยาบาลก็เลยส่งแต่กำลังใจไปพ่อโพสต์กับพากันไปให้แม่กายหายเร็วๆอยู่ก็ไปคอมเมนต์แต่ว่า
ครับ
มากับปิดบ้านเนาะพ่อแต่ว่า
พ่อก็เปิดเบิ่งอยู่ดอกลังคำเว้าคำจาพ่อก็เสียใจแต่ว่าพ่อก็
จ้ะ
อืม
ว่านั่นพ่อก็บ่ว่าเพิ่นดอกเพราะว่าความคิดเพิ่นต่างกัน
จ้าจ้า
แต่ว่าก็อำมาว่าให้เราเถอะเพราะว่าเราก็บ่ฮู้หยังเราก็มีแต่ผู้ใดถามเราก็บอกโทรมาถามเราก็บอกก็สิให้เราบอกไปมื้อละโตมื้อละโตมื้อละนั่นอย่างมื้อละอย่างมื้อละอย่างส่วนสิฮอด30มื้อบ่เจ้าสิได้บ่เจ้าสิเอาบ่100ตัวน่ะ
แม่นพ่อ
แม่นว่าเจ้าสิมีทรัพย์สินหลายปานใด
เอาลงซะพ่อ เอาลงซะจ้า
นั่นล่ะ
มันก็คนส่วนหน่อยว่าเป็นหยังดอกพ่อสู้ๆส่วนมาก
แม่น
FC ก็ให้กำลังใจสู้ๆจ้า
แม่น แล้วเพิ่นดังๆก็นี่เพิ่นก็ยังหลุดต่อ
จ้า
มันก็มีเขามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดา
เอาสิให้ถูกตลอดไปมันก็เป็นไปบ่ได้แล้วสิให้
แม่น
หลุดตลอดไปก็เป็นไปบ่ได้มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติ
คันสิว่าให้พวกอันแอดมินพวกอันช่อง YouTube ก็มันก็บ่แม่นดอกผู้ลางคนเพิ่นก็เว้าให้อยู่แต่ว่าก็คือว่าล่ะก็คือว่าเพิ่นก็หากินคือกันเนาะเพิ่นก็บ่แม่นว่าเพิ่นมาถ่ายทำซื่อๆต่างคนต่างหากิน
อืม
บ่เฮามาเฮาก็มาเป็นเวลาอยู่ยามนั้นเฮาก็กลับบ่แม่นว่ามา
มาบ่ได้อยู่หมดมื้อเด้ล่ะ
แต่ว่าทายไปไปหลายๆมันก็เลยได้ลงหลายคือจังเฮาอันนั้นซื่ๆก็เอาไปตัดลงมันเลยเบิ่งขึ้นหลาย
แม่นล่ะ ก็คือจังงั้นเพิ่นลงคลิปเลี้ยวนั่นล่ะคลิปเลี้ยวขันถ่ายภาพหนึ่งมือหนึ่งบ่มีคนเบิ่งผู้ใดสิเจ้าสิได้ยอดใสมากแม่นบ่ล่ะ
จ้ะ แม่นจ้ะพ่อ
อันลงคลิปเที่ยวไปลงหลายๆผู้นั้นติดตามผู้นี้ติดตามเฮาได้ยอดหลาย
จ้ะ
เฮาก็มันก็สร้างรายได้ให้เฮาได้
ก็พอได้ค่าน้ำหมูกน้ำมันนี่ล่ะ
หาเช้ากินค่ำคือกันล่ะแต่ละคนน่ะเนาะจ้ะ
แต่ละคนมันก็หากินคนละทางเนาะคนละแบบคนละนั่นก็ อย่าไปเว้าให้กัน
การแม่กายเศร้าเร็วๆเนาะค่ะ ส่วนแนวทางน่ะสิได้บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง เฮาก็แวะมาถามข่าวเนาะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นก็มีเบื้องต้น พ่อก็มีเลขคิดมักของพ่อไว้ แล้วก็แม่กายลาวฝันไว้ แล้วจังใดก็ตามต่อเรื่อยๆ ส่วนเลขขันน้ำมนต์ก็ต้องรอ
คนเฮาสิบอกถืกตลอดมันเป็นไปบ่ได้ดอก
จ้า
เออ กับคนเฮากัน คันคนเฮานี่สิอยู่ค้ำฟ้าไปมันก็บ่แม่น มันต้องมีมื้อลามื้อดับไป
ค่ะ
นะ ให้เข้าใจแน่ คนมีแต่สิอยากได้ แต่ว่ายังบ่อยากอันนั้น
สรุปก็คือแม่กายนี่ อาการคือ หรือว่าลาวเป็นโรคอีหยังจ้ะ
ลาวเป็นผ่าไตลาวบ่ดี ลาวมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว
ค่ะ
บาดนี้กลับมาลาวพักผ่อนบ่เพียงพอ
เรื่องอากาศ เรื่องอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
ร้อนๆแล้วมาหนาว
อ้าว
แม่น
มีเอฟซีถามว่าแม่กายสวีเดนหายหรือยัง ว่าซั่นจ้ะ
อ๋อ
ยัง ยังค่ะ ยังเลย
ครับ
คนละกาย
คนละกาย คนละกาย
เออ นี่ลูก นี่ นี่ละลูกสาวแม่กาย
เอ้า มาฮอด
มาฮอดแต่เหิง
สวัสดี
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาเยี่ยมแม่เหรอ
จ้า จ้า เขาก็มาฮอดนี่บ่
เออ ตอนแรกว่าสิ
ลูกสาวแม่กาย
ลูกสาวคือผู้ใหญ่
ให้มาเฝ้าแม่เปลี่ยนกันก็พอ
เอามาเบิ่งอยู่บ้านเฮานี่ล่ะ
อยู่บ้านเฮานี่ล่ะ
ลางานได้
ลูกสาวแม่กายมานะคะ ยามบ่สบายก็มาเบิ่งมาดูแลกันเนาะ
เห็นเต้าก็ดีใจเลยเนาะ
แม่น
กำลังใจนะคะ ดีที่สุดก็ทุกอย่าง
แม่น
มันคือยาชนิดหนึ่งเลย
คนในครอบครัว
ยาวิเศษเลยนะคะ
อันใดสิท่อแม่ อันใดสิท่อลูก
แม่นจ้ะ ใจชื้นขึ้นมาเราได้เห็นลูกเห็นเต้า
แม่น
เสียงเอิ้นแม่แล้ว อ่ะ ขอบคุณพ่อโสหลายๆ จ้ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ ขอบคุณพ่อโสค่ะ พ่อโส
ครับ
ขอบคุณเอฟซีนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้แม่กายพ่อโสนะคะ
ขอให้หายไว
ขอให้แม่กายหายไวๆนะคะ
ในส่วนหยังหำ
แม่กายก็ขอให้หายไวๆเด้อ
ฮะ
ในส่วนของตัวเลขก็เอาไปเป็นเบื้องต้นไว้ก่อนนะคะ เอามา
รถอีหยัง รถเป็นหยัง
ในส่วนของตัวเลขก็เอาไปเป็นเบื้องต้นไว้